ทราบว่าแต่ว่าสัน ใส่แล้วกันได้หุ่นน่ะ
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กุฉินารายณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับจากที่ผมได้รับแจ้งจากผู้กำกับนะครับผู้กำกับสภ.กุฉินารายณ์ แจ้งว่าวันนี้ได้พบ ข้าราชการตำรวจนะครับเสียชีวิต ผู้ตำรวจของสภ.กุฉินารายณ์เสียชีวิตนะครับเป็นท่านรองผู้กำกับการนะครับก็ได้เดินทางมายังสภ.กุฉินารายณ์นะครับก็พบว่าผู้เสียชีวิตชื่อพันตำรวจโทเมฆินทร์ ภูอาภรณ์นะครับซึ่งเป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.กุฉินารายณ์นะครับซึ่งข้าราชการตำรวจท่านนี้นะครับเป็นผู้ที่ตั้งใจทำงานนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์รับราชการในจังหวัดกาฬสินธุ์มาโดยตลอดนะครับเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนนะครับการทำงานก็มอบหมาย งานไปก็ได้ดำเนินการอย่าง สุดความสามารถนะครับมอบงานไปก็สำเร็จทุกเรื่องนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานดีนะครับตั้งใจทำงาน ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับก็ ไปดูในที่เกิดเหตุในห้องพักนะครับ ก็พบว่า ท่านได้เตรียมชุดเครื่องแบบนะครับ ไว้ที่เราทำงานซึ่งจะเป็นงานพิธีนะครับ และพิธีก็ทราบว่าเตรียมเครื่องแบบเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ไปร่วมพิธีนะครับ แต่ได้เสียชีวิต ในคืนนั้นนะครับจากเจ้าที่เกิดเหตุทราบได้สันนิษฐานได้ว่าท่านน่าจะเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวนะครับ ซึ่งท่านเป็นโรคประจำตัวคือโรค หลอดลมนะครับ ซึ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับ ออกจากโรงพยาบาลพักฟื้นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ หาย อุดตันทางเดินหายใจแล้วก็เสียชีวิตโดยกระทันหันนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งขาดตำรวจที่ตั้งใจทำงานขยันทำงาน แล้วก็ประชาชนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็ อยากให้ไปทำงานร่วมในพื้นที่ครับ ทราบว่า ท่านมีภูมิลำเนาที่ยางตลาดครับ จากยางตลาดก็อยากจะให้ท่านไปที่กับภูมิลำเนาเพื่อไปทำงานแต่ก็เป็นน่าเสียดายแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับญาติพี่น้องแล้วก็ ข้าราชการที่ร่วมงานกันทุกคนนะครับ